พอๆกันเก่าครับช่วงนี้เนาะกับวัน
จุ่มนั่นไง
อากาศสดใสมื้อนี้ครับวันวันเสาร์นะครับเนาะวันสุดสัปดาห์ครับ
ยังยังยังเลย
มื้อนี้ครับบ่ได้จากที่บ่ได้มาป่าโดนก็เลยอยากสิพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับมาบุกป่าครับไปเบิ่งว่าในป่าตอนนี้มันกำลังมีอหยังครับ ตอนนี้ช่วงคิดว่าน่าสิเห็ดนะครับเห็ดก่อเห็ดดินเห็ดบ้านเฮาแล้วครับกำลังสิออกนะครับเนาะแต่บ่ฮู้ว่ามันสิมันมันสิออกบ่เฮาสิมาพากันไปเบิ่งติดตามนะครับผมมาเลยครับ
ตามไปเลย
ครับผม
ผ่านอันนี้คือดอกแรก
มาเบิ่งอันนี้ครับตอนนี้มาพออีกอย่างมาเบิ่งเลยครับนี่ มาพอดอกแรกครับ
ที่ออกที่ออกที่ออก
เย้
ของไอ้ฤดูกาลนี้นะครับเนาะอยู่ในป่าโคเตินครับ
ถือว่าสิได้แกงอีดีพุ่นเนี้ยสองดอกกันนะ
นี่ครับนี่นี่เห็ดผึ่งครับลักษณะหน้าตาของเห็ดผึ่งนะครับเนาะเนี่ย
พึ่งเขา ให้พึ่งเขาบ่เปิ้น
นี่แหละครับเบิ่งเอารถนะครับเนาะ
เฮ็ดเพิงกันแหละ
เปิ้นเขา
เห็ดออกแล้วครับผม มาเบิ่งกันเลยครับอยู่ในป่ามันน่าสิออกเยอะพูดครับตรงตรงไปข้างหน้าเรื่อยๆมันก็เข้าไปในป่าเรื่อยๆนะครับข้างหลังก็สิมีพวกเห็ด พวกสัตว์
ว้ายนั่นเด้ดอกนึงอะนะ
หลายๆครับ
ย้ำคุณนะ ได้ยี่ดี นี่เด้ดอกนึงอะ วันนี้เหี่ยวแล้ว
ตามมาเบิ่งเลยครับผมว่า ข้างในน่ะมันจะมีอย่างครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับเนาะ สระว่ายน้ำ outdoor อยู่ที่อยู่ด้านนอกช่วงหน้าร้อนก็สิมี ผู้คนมากมายครับหลั่งไหลเข้ามาเพื่อสิมา ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับเนาะ ก็สิมีสระว่ายน้ำนอกสถานที่ครับนอกอาคารเป็นตัวอาคารที่สามารถ มากินปิ้งย่างได้นะครับเนาะหรือมาจัดปาร์ตี้วันเกิดแล้วแต่นะครับเนาะ วันสุดสัปดาห์ทุกคนก็สิเข้ามาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยครับ บริเวณนี้นะครับอยู่ช่วง รอบๆสนามบินนะครับโครเตนนะครับ นะครับนี่ตอนนี้กำลังเขตก่อสร้างนะครับ แต่ข้างในเขาเปิดให้ ผู้คนเข้ามาเล่นน้ำอาบน้ำกันเลยแล้วครับในตอนนี้ ครับก็จะมีพวก ช่วงเสาร์อาทิตย์ครับอากาศดีๆนี่คนเต็มเลยนะครับนะ สวัสดีครับกลับมาถึงตรงจุดนี้ครับสำคัญนะครับ ตรงนี้ครับจากนี้ไปครับถึงในป่านี่ก็จะเป็นเขต เห็ดนะครับเห็ดที่มันออกมาในช่วงที่มันหนาฤดูกาลนี้เลยครับเนี่ยทางเรากำลังจะไปค้นหาเห็ดครับช่วงนี้มีเห็ดอย่างตามมาเบิ่งเลยครับเนาะ หน้าตาของเห็ด มาเลยครับมาเลย ต้นสนยาวเบิ่งรถสิบยี่สิบเมตรอยู่แถวนี้แหละครับหาเบิ่งดีๆเด้อ มาหาสอกหากันเบิ่งครับ
ว้าว
เฮ็ดก่อ
อีเลียเนี่ย
ว้าวคืองามแท้วิ่งนั่นดอกนึงอีกอะ
เออ
เจ็บเจ็บเจ็บ นี่มันเป็นอะไรทายหรอบ่
ไทยเปิ้นไทย
มาเบิ่งเลยครับ ตอนนี้เขามาพอเห็ดเห็ดกอครับ
เอาสิ ดอกบ่งามแต่ก็
เรางามเรากินได้
ได้เออ
นะครับ เบิ่งครับดอก
เออนั่นเห็นป่ะ แมงกะหยาดค้นค้นกะหยาดแมง
แม่ง แม่งกินเบิดแต่ว่ามันก็ยังพอกินได้ครับอ่อนๆอยู่ เนาะเขาก็ตัด ตัวที่มัน
เออได้ได้ได้
ทิ้งได้ก็ทิ้งตัดทิ้งไปเลยครับที่มันบ่น่ากินนะครับเนาะ มันก็เหลือเหลือส่วนที่เราสามารถกินได้ คนงามมาพอดอกเห็ดงาม
<laughs> งามคือคน
งามกว่าหมู่ งามกว่าทุกดอก
คนงามพอดอกเห็ดก็งาม เอามันออกตัวเดียวมันเลย มันได้มองแต่ยังสี่ก็โอ้เขาจะได้แกงแท้ละ
บ่ทันได้ยังไปใส่อยู่ได้อันหลายเติบหรอ
ครับ
มีหอดจิบหน่อย
แม่คือเจ้าของเลย
<laughs> บ่อยากกลับบ่อยากไปได้นั่นน่ะ
กินอย่างน้อยเนาะ
โอ้ยเจ้าฮี ฮี
กำลังกำลังเป็นอาหารกำลังเรียน
หืม คนกับเมย ห่อน
อ่อนอ่อน ที่บอก
นั่นเดี๋ยวอีกอันนึงอะนะ
เอาเอาโทรมาดอกเห็ดงามบ่น่ะ
คุณ
เออ
อันนั้นอันนี้เขาเอิ้นเห็ดอะไรอะติ
เออ
นั่นนะดอกนึงอะนะมาพี่มาพี่มาพี่ตุ๊ปูอยู่นี่แกตุ๊ปูอยู่
เห็ดกอ
ดอกนี่บักงาม
ป้า
เจ้ามึงนี่
ดมันกันนี่
ป้า ดอกนี่บักงามเห็นปะ <laughs> นางตัดเองบัดนี้เนี่ย
โอ้ยกูจะห้องแห้งไรเห็ดสีเสียบนไหลห้า
ป้าดบังดอกนี่ คุณนา
เอาจูมาจูมาเอ้ย
นี่นี่อีกดอกนึงอ่ะนี่อีกดอกนึง
โอ้ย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 ป้าดอกนี้ยังงาม
อาย
ดอกนี้ยังงาม
นั่นอีกดอกนึงอะนะ เย้
ได้ชีได้สามแล้วได้สามแล้ว
อันนั้นแมนบ่นะ อันนั้นแมนบ่นะ เนี่ย
ไป
เนี่ยแมนนี่ดี
แมน แมน
ขนาดบอกว่าอันไซอันยังว่าอันไซไซ
โอ้ยบุ้งเท้าเห็ดดูละสูมีแต่เห็ดแตก
กูรังคนมาติ
ได้อยู่ได้อยู่ ขอขอน้ำมูลนิดหน่อยดีกว่า
มีแต่เห็ดแตกแท้
นี่เด้นี่เด้
ใส่มั้งนะ
เย้
ว้าว
เขาว่าจะดอกงามๆอีเอ็นคุณไซคือมันนะ
อืม
บุพอนะมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ขอน้ำมูล
โอ้ยได้หมอหนึ่งเลยหมูเดียว
ขอน้ำมูล
หมูเดียวได้หมอหนึ่งเลยวะ ใส่อีกอ่ะ
ป้าดอกงามหนึ่งเกือม
ปุ่มตัวนี้
มันมันสิออกเป็นมูนะ
เออ
ครับ หลังจากที่ไปเก็บเห็ดมานะครับเนาะตอนนี้กลับมาถึงบ้านของเรานะครับเนาะตอนนี้ผมก็อยากสิขอปิดคลิปเอาไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับจะไปยามบ้านทุกบ้านเลยครับ เอ่อที่ไปเบิ่งกันมาในป่านะครับตอนนี้ก็ได้สิกำลังสิแกงครับมาแกงกินน้ำกันเลยครับวันนี้มีพี่มีพี่พ้อยมาเก็บน้ำนะครับเนาะมามาลองกินน้ำกันเลยครับวันนี้นะพี่พ้อยวันไหน
แล้วสิล่างเฮ็ดสิล่างเฮ็ดจังได๋สิล่าง
เป็น เป็นเห็ดปีแรกเพราะฤดูกาลนี้
เออเฮ็ดปีแรก
อันแรก
ได้กินมื้อแรกครับมื้อแรกของฤดูกาลนี้นะครับ
เฮ็ดกอ
ไหวปะ
ดอกงาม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 
ได้จักถ้วยหนึงนี่แหละ
อือ
หม้อแรกได้หม้อแรกของปีมาเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใด
แกงใส่ผักอีตูหอม
ได้ละ
อืม
หอม
ปาด
นี่ก็บอกแน่
เดี๋ยวไปเอาอีตูมา
นี่คือแกงเห็ดค่ะหวานหวานนัวๆเออใส่ตะไคร้ใส่หัวหอมบักพริกแล้ว
ร้อยอีตู จะใส่หยังไงบ้าง อืม
ย่างปลาแดก กินหลายๆกินดูหลาย อืม แซ่บคักว่ะอืม อ่ะเห็ดไหมสมาแซ่บคักแท้
มันหอมเนาะ
อืม
มี มีผักกาดหน่อยปลูกเองพร้อม
ไม่เจอไปบุกบ้านนางเอกกันมิวสิก
อือ
นางเอกเป็นคนลาวติ
บ่ละ
นะครับเนาะ น้ำเย็นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับเนาะทุกคนครับสบายดีเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ